สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับคุณแบงค์นะครับ และอยู่กับผมเหมือนเดิม วันนี้เราจะพาไปยิงกันครับ คุณแบงค์หาห้องนะครับ
ยิงไก่ฮะ เออเอาห้องไหนเดีย
หาเลยครับหาเลย เอาห้องสี่สามไหมครับ
เอา
ตามมาเลยผมกดก่อนแล้วนะ
กระจอกกระโปรงพวกเนี้ย
โอเค คุณแบงค์ใช้ปืนแล้วครับ
ที เก้าศูนย์ เอ็มซี
คุณแบงค์ก็หันมานี่นะคุณแบงค์อยู่ไหนฮะ
เนี่ย
ไหนฮะทีแล้วทีเก้าศูนย์อะไรฮะ เอ็ม ซี
เออ ไปไปไป
ไปเรามาแข่งกันยิงกันดีกว่า ออกมาเลยออกมาเลย
เฮ้ยมันเน้นแมทอยู่กันแล้วกูเน้นฮันเตอร์
มาเลยเฮีย
แย่แล้ว
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ยโปรล็อกปะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยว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 แป๊บแป๊บแป๊บกูขออีกรอบหนึ่งกูไม่เชื่อฝีมือมึง กูโผล่แตกทันทีเลย
เออ เฮ้ยเฮ้ยโปล็อก
ไอสัตว์โปรล็อกไอเหี้ย
เฮ้ยไม่ยิงมาจากไหนอะ
ฮะมันยิงจากบ้านมัน
เฮ้ยเอ้า
ประจานเลยฮะไอเหี้ยนี่โปรล็อกออกออกออก
ฮัลโหลครับ ครับ
ออกแล้ว
ออกออกออกดิอยู่ทำไมอะ
ตังค์ผมจะหมดแล้ว
เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนเซิร์ฟ
รับเคเนาะเมื่อกี้เห็นปอโทรมาบอกมีคนเข้ามาเอาเงิน
แม่ไม่รอด
เออ
แล้ว
เอาเซิร์ฟบนบนเนี่ยอัดวิดีโอแล้วมันแหลก
ฮะ เซิร์ฟไหนอะ
ใช่ร้านเคใช่ไหมครับไม่ใช่ไม่เกี่ยวครับ
ๆสามก็ได้มั้ง
สามอ่ะ
ครับครับแม่โทรบอกเนี่ยครับ
ยี่สิบสี่
ยิบสวย
เฮ้ยห้องเต็มเข้าได้
แล้วก็ห้องสร้างกันเองเหรอ
สร้างเองก็มีคนมาแล้ว
โอ้ปั๊มนี่หว่า
เดี๋ยวเข้าห้องสามที เออเอ้ยห้องนี้
ว้าเลดล็อกนี่ไงสิบสี่เต็มสิบหกอ่ะ
โอ้
โอ้ยเต็ม
เต็ม
ลุกอะไรเยอะ
เฮ้ยนี่แม่งเมื่อกี้ยังเมื่อกี้มันยังไม่ได้ปิดปั๊ม
หามือ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เหรอ
นี่เลดล็อกไททันเตอร์มา
ฮะเอ้ยไม่มีเพื่อนในวันนี้
เออนั่นแหละ
ห้องห้องห้อง
ห้องที่สิบเก้า
เก้า ผมไปซ่อมปืนกัน กำลังไก่เลย ยิงแตกตัวแล้วอดเล่นเลยเมื่อกี้ เรามากด อันนี้วางนะ อ้าวเสร็จกูดีอย่างนี้เอ้ยกดเลยไม่ได้ เอ้า ไอ้แบงค์เอาหัวไปแป๊บนึง
ฮะ
เอาหัวแป๊บนึงที่กดเริ่มไม่ได้
ฮะ
ไม่เอาไว้เกว่าเหี้ย
ผมกดเริ่มไม่ได้เดี๋ยวเข้าไปใหม่ สิบเก้าใช่ปะ
เออ
กดเลยกดเลยกดเลย
โอ้
เราปะทะกับคุณยายนะฮะ มันเล่นก็ไม่รู้ฮะ
ของพี่อะ แหลกปะ
แบกนะก็อัดวิดีโออยู่
เปล่าตอนยิงแหลกป่ะ
ฮะ
ไอตอนยิงแหลกป่ะ
นิดๆหน่อยๆก็ของร้านเกมเอา ไปมาเอาหัวมันเฮ้ยโอ้ยไม่โคตรแม่น
อุ้ย
เออ
เฮ้ยเอาคุณแบงค์คุณแบงค์โอ้โห
อ๋อ
ไอเหี้ยผลงานกูน่ะ เฮ้ยเจอกันผ่านกำแพงก็ได้อยู่ดีเอ้ยแหลกแหลกแหลก
มันอยู่ในฐานอะ หรือเปล่าเฮ้ยไอ้เหี้ยอยู่บนฐานยิงด้วย
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว หลอยแม่ง เฮ้ยยื้อมันไว้ยื้อมันไว้เอาไอ้เหี้ย
แตกไปก่อน
แล้วกูวิ่งมาทำไมเนี่ยเฮ้ยมันอยู่ในฐานออกมาแล้ววิ่งออกมาแล้ว
ไหนวะ
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่กำลังจะหลอยมันเฮ้ย
อุ้ยเหี้ยระเบิดแฟลชปาใส่ตัวเอง
เฮ้ยมีสองตัว
อุ้ยแตกเลย
อุ้ยไม่เล่นไม่ค่อยแม่นเลยว่ะไม่เล่นนาน
อืมเป็นคิดก็ได้มั้ง
เฮ้ยไม่เป็นไรเดี๋ยวมันร้อง
ใครจะร้องกันแน่กูว่า
มันมันร้องอยู่
อุ้ยระเบิดแฟลชอีกแล้วกูลืมไปว่ากูใช้ระเบิดแฟลชมานี่มา แม่งปาใส่ตัวเอง อุ้ยไอ้
นี่ยิงได้
อ้าว
เฮ้ย อยู่ข้างบนนะอยู่ข้างบน
เออตอนนี้กำลังยิงตรงข้างล่างอยู่
เดี๋ยวให้ เป้ารูดไม่ค่อยโดนหัวเลยให้อยู่ในฐานในฐานเดี๋ยวดอกมา แต่
เหี้ย
เฮ้ยตัวที่อยู่ข้างในเฮ้ยออกมาดิเดี๋ยวดอกอะ
อยู่ไหนวะไม่เห็นมีเลย
อยู่ทางซ้ายมือยิงเลยเอาเลยเดี๋ยวดูทางขวาให้ ทางขวามาตายซ้ายดิ
โอ
เฮ้ยเป้ารูดแต่ไม่โดน
้ย
ใจเย็น เฮ้ยเชี่ยตกใจ เฮ้ยเป้ามันรูดไม่ค่อยตรงเลย
เฮ้ยโอ้โหกระสุน
เฮ้ยกระสุนเหลือสามสิบนัดสุดท้าย ใครก็ได้ช่วยด้วยโอ้ยยศดอกแตก เฮ้ยเพื่อนเปลี่ยนปืนกันไหมใครสนใจจะเปลี่ยนปืนกูชอบแล้วนะ ไม่ได้หาง่ายนะเนี่ย โอ้ยเท่แตกดิ เรียบร้อยมาตรการเดิม
กระสุนหมด
เออดี ไล่ฟันหัวมัน อุ้ย ไม่ต้องไปบอกมันอะ
โอ้ยเอ้ย
แม่งยิงจนลูกหมดอะคิดดู สาดไม่ค่อยโดนเลย ใช้เปลืองมาก ขอเป็นระเบิด
เฮ้ยเหี้ยยศดอกมา
เฮ้ยจะตายยังไม่ตาย ไม่ตายไม่ตายแตกเอ้าโดนเฉย
เฮ้ย เอ้าโอเอไหมแตก
ยิงมั่วโดนเฉยเลย เฮ้ยดอกเขาแล้ว
ยังใช้โอเอยิงให้
เฮ้ยแม็กหมดตอนนี้ยังไงเนี่ย
มึงเล็งที่อะไรเนี่ย
โอ้ยเทียบเลยเทียบเลยซ้ายขวาเยอะขวาเยอะไม่ใช่ซ้าย เฮ้ยแม่งหมอบลงทัน ได้มาตัว
โอ้
เอามาเลยเอามาเลยเก็บมันเก็บมัน
ทำไมโอเอ็มแม่นจังวะ
มันถ้าเกิดมันใช้จริงก็ยิงแม่นมั้ง ก็คล้ายๆกับคนเล่นคิดแม่น ประมาณนั้น
ไอ้เชี่ยลงมาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยโอ้โหตกใจแม่งอยู่ข้างหลังเลย เลือดดอกแตกเรียบร้อย
โอ้
ยิงหลอยหลอยเลือดดอกมาอุ้ยโอ้โหโดนข้างเลยไม่น่าอวดเลยทางซ้ายทางซ้าย
เบ้ย ไหนวะ
นั่นไอ้เฮียนั่น
โอ้โห
นั่น เพื่อนยิงกาดใส่
โอ้ยไอ้คิด
เฮ้ยโอ้โหอยู่ในฐานตัวนึง
อืมแตก
แม่งกระโดดกระโดดอยู่ในฐานน่ะ แล้วกูจะยิงแม่นสู้มันได้ไหม
เราเล่น โอ เอ สักหน่อย
เฮ้ยบนหัวบนหัวบนหัว บนทางซ้ายทางซ้ายหันมาเฮ้ย
เฮ้ยทำไมกดตัวบี มันแยกคู่ไม่ได้อ่ะ
ฮะ
เนี่ย
อ่าสงสัยใครไปตั้งค่าเปลี่ยนว่าไอ้พจน์อะ
ต้องกดตรงไหนตั้งค่า ไหนตัวบี
ตั้งค่า
อ่ะ
ดูการบังคับอะ
ไหนอ่ะ ไหนกดแยกปืนอ่ะ
ลองเช็ค
มันจะเขียนว่าอะไรอ่ะ
ลองหาหาดูลองอ่านอ่านดู
เปิดหน้าต่างอาวุธนี่คืออะไรวะอ๋อ อาวุธหลัก อาวุธรอง
เมื่อกี้แม่งใส่ไปมัวแต่มองข้างจอเพื่อน
เปลี่ยนอาวุธเร็วคิว ทิ้งอาวุธจี
เฮ้ยโดนดิเฮ้ยมันเข้าตัวเต็มๆเลยวะ แม่งเลย
เฮ้ย เดี๋ยวมันเปลี่ยนเป็นตัวไหนวะ
อ้าวนะฮะ
ฮะ มันจะเขียนว่าอะไรพี่
ฮะ ลองดูดูว่าอะไรมันเปลี่ยนโอ้โหไม่มัวแต่หันข้างจอกูใส่ตลอดเลยเนี่ย
กดแยกคู่ไม่ได้อ่ะ
ตัว F ตัว E อะไรดูให้ดีดูตัวอักษรที่มันเปลี่ยนไว้
F มองกลับหลัง Q
ไม่ต้องแม่นนะสิ
ทิ้งอาวุธ ดูแผนที่ M ขยาย
โดน
มินิแมป พัฒนาเลิก
คุณแบงค์เรากำลังวุ่นกับการปรับนะฮะ
เนี่ยมัน มันเป็นไงมันไม่มีอ่ะ เฮ้ยเป้าหมดยิงตัว E
มันบ่อย ฮะ
เดี๋ยว แป๊บนึง ตัว E อ๋อยกูรู้แล้ว
ไอ้เหี้ยโมกรุดโอ้โห คุณแบงค์นี่มานั่งปรับทั้งวันนะฮะเขาเล่นโตเพื่อนเขานะฮะประเด็น
เปลี่ยนเป็นตัว B แม่งเป็นไงวะพี่
เอาก็กดคลิกไปแล้วก็อยากอยากให้เป็นตัวไหนก็กด เฮ้ยโอ้ยกดแตก
โอ้ผมฝากผมจะเล่นได้ว่าเสียเวลาโอ้เหลือเวลาแค่สามนาทีเอง
อุ้ยปาเพื่อนแย่จริงๆเลย โชคดีเพื่อนเรียบร้อย เพื่อนแต่เฮ้ยยิงไม่แม่นเลย
โอ้ย
เรียบร้อย แต่มึงกับกู
โหแตกตัวหนึ่ง
โอ้ยป้าเฮ้ยแม่งอยู่ตรงนี้นี่เอง โอ้โหว่าอยู่ในฐาน อีมูจิ เฮ้ยเฮ้ยมีคนแหลก
โอ้ย ใครใครแหละ
เฮ้ยตัวเมื่อกี้มันแหลกอะใครวะ
ตัวพี่อะนะ
ไม่ใช่อะตัวใครไม่รู้แม่งแวบได้ ไอ้ที่มันต้องอยู่ในฐานนะเฮ้ย แต่ว่า โอ้ยไก่ที่อยู่ไก่อย่างนี้
ตอนนี้ข้างเรานำหรือว่าใครนำ
ไม่รู้เหมือนกันเฮ้ยตัวนี้ยิงไม่ตาย เฮ้ย เฮ้ยเมื่อกี้ว่ายิงใส่หัวนะ เฮ้ยเนี่ยมันแหลกมันแหลกจริงด้วย
เฮ้ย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 เออแว็บ
เห็นมั้ยมันแหลก
แว็บมายิงหัวผมเฉยเลย
โอ้ยห่ามันแหลก เยียนชิบหายเลย
เออถ้าคลิปนี้พูดคำหยาบไงก็ขอโทษด้วยนะฮะ
พูดประจำเลยนะ ไอ้ห่าโกงชิบหายเนี่ยตัวแหลกอะไม่ชอบเลยเนี่ยเนี่ยออกมานี่แล้วเนี่ยออกมานี่แล้วตายแล้วตายแล้ว
อ้าวหายไปแล้ว
ตายแล้ว โกงมากเลยตัวแหลกคนแหลกอะ
เฮ้ยโอ้ย
ผมยังไม่ตกนะฮะหลังจากที่เล่นคิดนาน ก็กากขึ้นเยอะ
หวังจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชาย
เฮ้ยโดนหลอยข้าง
ยา
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ยา ยายา
โอ้โหมันแม่นมาก
ยา ยายาลาในตาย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 า
เฮ้ยเฮียลองจริงเลย
ยา ยายาลาในตา
ดีนะเลย
อ้าว
เยี่ยมตกแล้วใช่ไหม เฮ้ยโอเอโหมาเสริม
เฝ้าอยู่หน้าห้องน้ำรอผู้ชายที่จะได้อยากกลายผ่านเข้ามา
เก่งนะ
คว้ามือลูดซิปซ้ายมือผาดบ่าแล้วก็พูดว่ายาลาในตา
มาตอนนี้เรานำอยู่นะ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเป้าสูงเกิน แบงเอาเลยแบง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 
ไอ้เหี้ยตายเออ เฮ้ยเหี้ย
ไอ้เหี้ยมันอยู่นี่ไงเออตายแล้วตายแล้วตายแล้วมุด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 
โอ้ใช้ไว้แล้วโหดขึ้นเยอะเลยว่ะ โอ้ใครวะ
เฮ้ยเหี้ยเกือบโดนแล้ว
ผมจะได้ตุยตูดนายในห้องน้ำชาย ยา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  มีอีกตัวเดียวครับเราจะชนะนั่นไงชนะแล้ว
เฮ้ยโอ้โหไอตัวหน้าห้องแม่งแหลก จบไปแล้วนะฮะแม่งแหลกมาก
เฮ้ยอย่าจบเร็วดิ มาเป็นด่านเป็นด่านมาด่านอะไรดี
ตักไทยเบรกนะฮะผมชอบ
อ๋อได้ได้ได้
ตัวแม่งแหลกมาก ตัวผมโหลกระจาย ไป ไปไปไปมาฆ่าห้อง เหลือไม่เท่าไหร่นะ
นะ กดเลยฮะ
ไม่
หมายถึงข้างมันนะ
ไม่ถึงใครกดดิ มึงกดดิเฮ้ย
ผมจะได้ตุยตูดนายน้ำใจยายายา
งานผมก็เวลห้านะฮะใครสนใจก็ inbox มาเหมือนเดิม
ยา ยายายาในตายายา
ไปละ
ยายา
แต่จะอยู่ฝั่งคนละฝั่งนี่เฮ
ยา ยายาลาในตา
สนุกเลย
ซ่อมโอเอโอ
ชิบหายแล้วโอ้วาย
้ย
เฮ้ยเอาเอาระเบิดมาแล้วมันแรงสองเท่านี่นะ
อุ้ย
มึงบ้าวะเนี่ย มึงเอาระเบิดมาแล้วมึงบ้าวะเนี่ย
อ้าวลืม
โอ้โหไม่ยิงไม่แตกวะ
ครับสวัสดีครับผมเซลโคครับ
ปืนอะไรอ่ะ มันใช้อ่ะ
นี่ครับที่ธุระอยู่เลยเลยรบกวนเลยครับกลับมาสั่งหน่อย
เอสจีมั้ง
เอส จี หรือเอส
ครับสั่งหน่อย
ซี
เอส จี เอสจี
อันนี้เดี๋ยว
ก็แตก
ก็จะเข้าแล้วใช่ไหมครับ
ตัวใครเนี่ยตัวเนี้ยเออเนี่ยแตกแล้วแค่นี้
เข้าแล้วเนาะเอาโอเครีบสั่งเลยครับเพราะว่าอาทิตย์หน้าไม่แน่ใจว่า
เฮ้ย
แม่นนะวะ
จะส่งหรือเปล่าเพราะว่ามันตรงวันปีใหม่จีนด้วยครับ
โอ้โหแหลกแหลกแหลก โอเคเข้ามาแล้ว
ก็ก็สั่งสั่งมา
เน้นเน่เล็งอยู่ระดับเหลือง
ว้า
มามามาดูพอสมควรเนาะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับตรงนี้
ไอ้เชี่ยโตแล้วร้อยสามสอง
ไอ้เหี้ยเอ้ยกูแตกเฉย
ครับ
แตกเฉย โอ้ยแหลกแหลกแหลก
อย่าวัดขาดใช่ไหมครับ
แหลกเป็นที่อะไรกันเนี่ย
ก็อะไรขาดเลยนะครับ
เฮ้ยปาระเบิดนะ
ส้ม ส้มเอาหนึ่งเนาะ
เฮ้ยแม่งติดมุมเลยวะตรงเนี้ย
ฟ้าหนึ่ง แล้วแดงเขียวเอาเลยนะ
ไอ้หาแม่งดันกูติดตู้เครื่องไฟฟ้าเลย
ครับเวฟ
รวมพลังที่ยิ่งใหญ่
ครับ
โอ้โหคุณแบงค์ดัน
ไปกลับไปกระลงไปไม่หยุดยั้ง
สองโหลเนาะโอเค
ลอง
ครับผม
ตุยตูดมึงจะดี
ฟัง
สองห้า
กว่า
อุ้ยเพื่อนแตกเอ้ยมันแตก
โค้งหนึ่งครับได้ ครับผมตอนนี้ลงขอลงขอลงรับช่วงปีใหม่สักพักนะครับอันใหญ่อันใหญ่
ตอนนี้เราดันถึงฐานมาแล้วนะ โอ้
ครับ
โอ้ยเหี้ย
เย็ดเท่เฮ้ยเหี้ยโปวะเนี่ย
ส่งให้พรุ่งนี้เลยครับ
เฮ้ย
โอ้ย
ครับผม
ไอ้เหี้ยกูว่าโปว่ะ
ครับผมถ้านี้จะสั่งเพิ่มเติมหน่อยเดี๋ยวเจ๊โทรมาช่วง วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบนะจะสั่ง เพราะว่าเดี๋ยวจะติดปีใหม่นะครับผมตามนี้นะครับ
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
ครับ
โอ้โหแบงค์ก็โดน
ครับ
โอ
เออแบงค์ก็โดนแบงค์ก็โดน
้ย
ตอนนี้เราอยู่ในการเทพ
ตอนนี้ผมอยู่ที่สองของห้องนะฮะ
ที่หนึ่งแม่งโปไอ้เหี้ยแล้วใครจะแซงมันได้
ข้ามมัน <laughs> เออ เอาเราลืมไปว่ากูใช้ระเบิดแฟลชอยู่ปาใส่ตัวเองแล้ว
แตกไหมเนี่ย
จ้าวันนี้สั่ง
ผมเล่นกันแบบกากนะ โอ้ย
โอเค
มึงยิงกูจัง
ถือว่าแก่มั้ง
เออ
ครับ
หนักระเบิดโดนโอ้ยเพียบเลย
ตอนนี้กูใช้ระเบิดแฟลช
กูรูดแล้วกูรูดมั่วแล้ว ไม่มั่วทำไม ตายหาหมด แข็งเนี่ยเอ้ย ไปซ้ายมาขวามาขวาไม่ใช่ซ้ายที่นี่ยืนขวางทำไมเนี่ยเฮ้ย โอ้โหแม่งยืนยิงเสียจังหวะเลย
โอ้ยโปรเลยครับผมเออขึ้นไปที่หนึ่งนะแซงแซงโปรอ้าวโปรแซงไปแล้วโอ้ยแซงอีกแล้วโปร
อย่าอย่าเมาอย่า
ก็เนี่ยอยู่ที่สองนั่นสกี้ยิงได้แซงโปร
ฮะ ที่สองแล้ว ระเบิดโดนนะฮะ
เอ้า
เฮ้ยโกแวบอีกแล้ว โอ้ตายเลยตอนนี้
ขนาดผมไม่ได้เล่นมานานแม่งยังโหดยังฝีมือแม่งจะโหดกว่า หมาจระเข้เอ้ยไม่ใช่